วันนี้เนี่ยครับพอเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ใช่เรื่อง นะครับของการเล่าขานในอดีตไม่ว่า จะเรื่องแกะที่พลัดฝูงของศรีบูรพาเขาก็ออกจากห้องเรียนก็เป็นยุคแสวงหาก็ไม่กระทบอะไรกับใคร เราไม่เรียนหนังสือก็ไม่กระทบอะไรกับใคร นะครับก็คืออยู่ที่จิตใจเรา แต่ว่าถ้าต้องการจะเรียนเมื่อกติกาเนี่ย วางกฎไว้อย่างไรเนี่ย มันหนีกฎไปไม่พ้นนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ความเป็นจริงนั้นจะเป็นผลร้ายกับ เจ้าเด็กหยกนี้เองเข้าโรงเรียนคุณก็ คือมันไม่ควรจะมีใครเป็นแกะดำหรือเป็นแกะขาว ความเป็นจริงก็คือว่า แต่ละฝ่ายต้องคิดถึงสถานการณ์ข้างหน้า
อืม
ว่านี่นะครับไอ้ยุคสื่อสารไร้พรมแดน และการพูดจนกระทั่งทำความเชื่อเนี่ย มันมีพลานุภาพมันรุนแรง จนถึงขนาดว่า เด็กคนหนึ่งเนี่ย นะครับกล้าคิดกล้าทำ นะครับเรื่องที่เขาถูกขังเนี่ย ซึ่งคนปกติก็จะไม่กล้าทำและแม้กระทั่งว่า
อืม
นะครับใครที่สนับสนุนเขาเนี่ย ก็ไม่กล้าทำอย่างเขาเหมือนกัน ความเป็นจริงเนี่ยถ้านับปลายเหตุนี่คือเหยื่อชัดเจนนะ
ใช่
เหยื่อของการสร้างความคิดสร้างความเชื่อ นะครับ ผมไม่อยากใช้คำว่าล้างสมอง แต่ว่าทำให้คนปกติคนหนึ่งเนี่ยกลายเป็นคนอีกคนได้ จิตวิญญาณเรื่องความเป็นกบฏนั้นเป็นเรื่องปกติแต่ว่ามันก็ ควรกบฏเรื่องอะไร แต่ว่าไม่ใช่เรื่องไอ้ที่ทำกันอยู่ณขณะนี้
ค่ะ
แล้วก็พยายาม ปลุกปั่นกันว่าใครไม่เห็นด้วยก็ต้องถล่ม
อืม
เพราะฉะนั้นในกองเชียร์ก็บอกว่านั้นก็เริ่มต้นจากลูกของคุณซะก่อน ก่อนจะไปสนับสนุนเจ้าเด็กหยกเนี่ย เพราะมันกำลังอธิบาย นะครับหมายความว่า ถ้าบรรดา คนที่เป็นแนวร่วมมวลชน ไปกระทำการอะไรเนี่ย ต้องไปตามสนับสนุน และก็สนับสนุนมันก็ยิ่งเลยเถิด
อืม
แม้ว่าจะมีแนวความคิดว่าผลักกันไปไม่ได้แต่ว่ามันต้องให้ความคิด
อืม
และแต่ละคนเนี่ยนะครับที่ผ่านมานะครับจนกระทั่ง มีสถานะเป็นผู้แทน มีสถานะมีตำแหน่งอื่นใดมากมายนั้นตอนวัยเด็กคุณทำอย่างนี้ป่ะ ตอนวัยอายุเท่ากับเด็กหยกเนี่ย คุณทำอย่างเด็กหยกนี้หรือเปล่า ไอ้ที่มีพฤติกรรมลักษณะให้ทายกันอยู่ทุกเวลานี้ เพราะฉะนั้นไปถามพ่อแม่เขาสักคำไหมยัง ไอ้นี่ใหญ่มากนะ
ใช่
พ่อแม่ที่ไม่กล้าพบคนเนี่ยเราพอเข้าใจได้เลยว่าเขาไม่รู้จะทำยังไง กับสิ่งที่มันปรากฏการณ์กับเด็กคนหนึ่งและเด็กคนนี้ น่าสงสารนะข้อเท็จจริงน่าสงสารน่าเห็นใจเพราะเขาคือเหยื่อไงเหยื่อก็คือหมายความว่า คือการรับรู้ที่มันไม่ครบถ้วนนี่มันเป็นเรื่องใหญ่ นะครับใครจะเถียงอะไรก็เถียงมาเถอะก็ว่ากันไป แต่ผมไม่มีทางจะเห็นด้วยเลย เราเป็นคนเกเรนะ ถูกไล่ออกจากโรงเรียนก็เคยถูกไล่ออกไปเรียนใหม่เกเร นะครับ แล้วไอ้คดีที่ออกก็ไปทุบไปตีกันเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่ไปทำอะไร แต่ว่ามันก็ต้องมีคนรับผิดชอบก็ต้องรับผิดชอบไปหนึ่งรายก็ต้องมีคนรับผิดชอบกันไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผ่านทั้งชีวิตเป็นเด็กนักเรียนผ่านความเกเรหรือแม้กระทั่งการเป็นครูหรือกระทั่งเป็นนักต่อสู้ในขณะที่กลับมาเรียนหนังสือหลังจากออกจากความเป็นครูมา เราก็รู้ว่ากบฏมันควรกบฏเรื่องอะไร แต่สิ่งที่พยายามเนี่ยนะครับจนกระทั่ง สื่อสารมวลชนประชาชนให้ความสนใจนี่มันเป็นเรื่องใหญ่มากและสอดคล้องกำลังจะเกิดขึ้นนะ ว่าจะเป็นนโยบายที่ใช้แต่ความเป็นจริงนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องการแต่งกายแต่มันเป็นเรื่องความรู้สึกจิตใจ
ใช่ใช่ใช่
ความคิดต่างๆไอ้เนี่ยน่าเป็นห่วง ผมไม่เชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนแปลงอะไรประเทศได้ด้วยวิธีการอย่างนี้แต่เขาว่าน่าห่วงใยที่สุด
ใช่
และผมเชื่อว่าพ่อแม่คนร้อยทั้งร้อยเนี่ย นะครับเอาอาจจะ 0.000.01 ไอ้พวกปากแข็ง
ก็ผมว่าอย่างนี้นะไอ้พวกที่ให้ท้ายเด็กเนี่ยทำให้พ่อแม่เขาเนี่ยไม่กล้าออกมา เพราะว่านอกจากต้องออกมาเผชิญหน้ากับลูกตัวเองที่ต้องนั่นแล้วเนี่ย ยังต้องมาเผชิญคำถามพิสดารพิสดารจากไอ้พวกให้ท้ายเด็กด้วย เนี่ยทำให้พ่อแม่ก็ออกมาไม่ได้
คือถ้าไปในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
นะครับที่เขาปล่อยฟรีกันเป็นตลาดวิชา
อืม
หรือว่าปล่อยเพราะว่า คือมันก็ต้องไต่ลำดับ
อืม
คือมนุษย์เนี่ยนะครับมันก็ต้องได้รับ การให้การศึกษาและก็ไต่กันตามลำดับ และจนกระทั่งเขามีวุฒิภาวะเพียงพอ ซึ่งก็แต่ละคนก็ต้องผ่านในกระบวนการ เหล่านี้กันมานะครับผิดบ้างถูกบ้างระหว่างทาง แต่คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านั้นเนี่ย จะต้องพูดในการให้สติ
อืม
แต่ไม่ใช่ยุส่ง แสดงคุณไม่ได้รักเด็กนั้นนะ
อืม
คุณรักตัวเอง
ใช่
คุณอยากได้หน้าและก็เห็นว่ากระแสเสียงปลุกกันในโซเชียลมีเดียเนี่ย นะครับคุณก็ได้รับเสียงปรบมือ เป็นความคิดทัศนคติที่เฮงซวยที่สุดเห็นแก่ตัวที่สุด
อืม
เพราะว่าผลลัพธ์สุดท้ายมันเกิดกับเด็กคนหนึ่งนี่เขาไม่รู้จะกลับมายังไงนะเนี่ย
อืม
ก็คือหมายความว่ากลับมายังไง ไปถามครอบครัวเขาแล้วหรือยัง ครอบครัวนี่น่าสงสารครอบครัวนี้น่าสงสารมากกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่คนเนี่ยนะ
ใช่
มันมีความรู้สึกมันมีความเจ็บปวดว่า ลูกตัวเองเป็นอย่างนี้ได้ยังไง แต่ก็ พ่อเป็นพ่อแม่เป็นแม่แล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอย่างไรนะหยกไปไกลมากนะ ต้องยอมรับว่าไปไกลมากและเรื่องราวที่ทำนั้นเนี่ยมันต้องมีคนห้ามปราม
อืม
ไอ้ก่อนที่จะเข้าไปสถานที่กักกันเนี่ย
อืม
ไอ้ที่ไปทำเรื่องนั้นมันต้องมีคนห้าม
อืม
มันต้องมีคนให้สติ
พ่นสีสเปรย์
คือไอ้เรื่องวันนั้นเนี่ยนะครับผมว่าหนักที่สุดแล้ว
หนักมาก
อย่าว่าแต่เป็นกำแพงนั่นเลย กำแพงบ้านยังไม่ได้เลย กำแพงโรงเรียนก็ไม่ได้ นะครับคือหลักเนี่ย
ใช่ใช่ค่ะ
คือหมายความว่าคุณจะเชื่ออย่างไรแต่คุณต้องไปคุณเขาพูดเรื่องสิทธิเสรีภาพแต่คุณไปริดรอนสิทธิ์เขาหรือเปล่า
อือฮึ
ไอ้ที่ไปทำน่ะคือการริดรอนสิทธิ์คนอื่นเขานะ
อืม
เอาคุณเชื่อเรื่องหลักการประชาธิปไตยนั่นคุณก็เสียงเดียว
อืม
เพราะว่า ไอ้นี่คือบ่มเรื่องอะไร เรื่องการใช้สิทธิเสรีภาพ ไปทำได้อะกำแพงอะ
อืม
อย่าว่าเนี่ยนะเอากำแพงเนี่ยนะครับ กำแพงบ้านตัวเองพ่อแม่ยังด่าเลย
อืม
อืมอืม
พ่อแม่ยังตีเลย
อืม
นะครับเอาละคนบอกไม่ชอบเฆี่ยนตีเอาพ่อแม่ก็ยังด่าพ่อแม่ก็ยังทนลองไปพ่นบ้านตัวเองก่อน
อืม
อืม
นะครับไปพ่นข้างบ้านดู เห็นไหมนี่ไม่ต้องไปนับ นะครับวัดพระแก้ว
อือฮึ
แต่วันนั้นเรารู้ว่ามันมีปัญหาแล้วนะ
ใช่
และใครที่มีลักษณะการให้ท้ายกันเนี่ย ผมว่าเนี่ยคนเหล่านี้เนี่ยต้องทบทวนว่าถ้าเขาเป็นลูกคุณคุณจะให้ท้ายแบบนี้ไหม
อืม
แต่สังคมนี่กำลังวิปริตสุดขีดนะผมจะบอกว่า
ใช่
คือเราไม่ใช่เป็นพวกล้าหลัง เรานี่เคารพสิทธิเสรีภาพคนแล้ว อยู่แล้วแต่ว่าอะไรคือสิทธิเสรีภาพ อะไรคือประชาธิปไตย อะไรคือสิ่งที่ควรทำไม่ควรทำไม่ใช่ว่าทำอะไรได้ทุกอย่างนะ
อืม
ประเทศนี้ทำอะไรได้ทุกอย่างนี่วุ่นหมดนะ ไปยืนเยี่ยวอยู่ที่ไฟแดงได้อะ
ใช่
อืม
เยี่ยวได้ นะครับแต่ว่า มันควรไหมอ่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราจึงบอกว่าเอา เหมือนว่าเราต้องใส่เสื้อ
อืม
แต่เดินแก้ผ้าทงทงทงอยู่บนถนนได้ไหม แค่ได้แต่มันอยู่นี่คือสังคมว่าเราต้องใส่เสื้อผ้า
น่าจะผิดกฎหมายใช่ไหมคะโดนอนาจาร
อันนั้นเป็นเรื่องอนา
ไม่น่านี่คือการยกตัวอย่าง
แต่ว่าเป็นเรื่องยกตัวอย่าง
ว่าเราอยู่ในสังคมนี้ กูจะปฏิเสธสังคมอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย ก็คือหมายความว่าคุณก็ต้องไปหาที่ ที่มันเหมาะ นะครับเช่นอย่างที่ผมบอกว่า ไม่ต้องการจะแต่งตัว
อืม
เครื่องแบบเมื่อโรงเรียนยังมีเครื่องแบบเพราะว่ายังไม่ได้บริหารเนี่ย
อืม
ก็ ไปเรียนออนไลน์เยอะแยะไปกศน.เยอะแยะไปมหาวิทยาลัยอย่าว่าแต่นี่เลยครับมหาวิทยาลัยเนี่ย ไม่ต้องใส่เสื้อผ้านั่งเรียนก็ได้ออนไลน์ นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่า อย่าให้สังคมมันเลยเถิดเข้าไปใหญ่ไอ้นี่น่ากังวลมากนะ
ใช่
และหมายความว่า ถ้าไปยอมกันหมดเนี่ยนะ ผมว่าสังคมนี้ปั่นป่วนนะ
ใช่ใช่
และมันจะเป็นสังคมที่ไม่รู้ใครเป็นใครกันแล้วนะ
อืม
และไอ้คนเนี่ยนะครับบรรดากองเชียร์ทั้งหลายคุณจะปวดหัวเอง
อืม
เมื่อเรื่องมาถึงตัวคุณถึงครอบครัวคุณ เราไม่ใช่โบราณคร่ำครึถึงขนาดไม่รู้อะไร แต่ว่าเพียงแต่ว่าการให้สิทธิเสรีภาพเนี่ยมันก็รู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
อืม
และสิทธิเสรีภาพมันจะไปนะครับไปกระทบต่อบุคคลอื่นมันก็ทำไม่ได้
ใช่ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั้น กรณีเด็กหยกผมว่าเขาน่าเห็นใจ
อืม
และเขาเป็นเหยื่อ แต่คนที่เฮงซวยที่ต้องได้รับการประณาม คือไอ้บรรดากองเชียร์ที่สนับสนุน
อืม
ไอ้พวกควายควายทั้งหลายอยู่ในเวลานี้เนี่ยไอ้นี่ต้องประณามอย่างรุนแรง นะครับ ผมอยากจะรู้ว่าถ้าลูกคุณไปทำอย่างนี้
อืม
นะครับไปพ่นใส่วัดพระแก้วเนี่ยคุณยังเหมือน เอานั่นก็นั่นควรให้ลูกคุณไปทำเอา
อืม
ไอ้หยกไปทำได้คนเดียวได้ไง
ใช่ อืม
ก็เอาลูกคุณไปทำก็ถือว่าเห็นดีเห็นงามเนี่ย
อืม
คุณไปยุลูกคนอื่นเขาอะ ไอ้นี่ไม่แฟร์ไม่แฟร์กับหยก แต่สังคมเนี่ยนะครับก็จะชอบไอ้คนที่ไปเชียร์ไปให้ท้ายไอ้นี่เรา
อืม
มันวิปริตมันอัปรีกันได้ถึงขนาดนี้ในบ้านเมือง ผมว่านี่นะครับใครก็ตาม จะเป็นผู้ใหญ่ผู้ไม่ใหญ่หรือบรรดาใครก็ตามนั้น สิทธิเสรีภาพการเป็นกบฏการเป็นอะไรนั้นคิดได้ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ในบริบทที่อธิบายได้ ลองไปอ่านศรีบูรพาที่แกะที่พระพุทธก็จะเข้าใจ ว่าเขามีความละเมียดมีความละเอียด นะครับในแต่ละเรื่องราวแต่ไม่ใช่ลักษณะอย่างนี้ เนี่ยก็วันนี้ก็ไม่ปีนกำแพงปีนหน้าต่างก็เป็นข่าวแล้ว
อืม
เป็นข่าวนี่สังคมเราเป็นแบบนี้ และสังคมก็จะต้องตามข่าวนี้บริโภคข่าวนี้ จนกระทั่งมันจะกลายเป็นสังคมที่มันไร้ระเบียบมันจะกลายเป็นอนาธิปไตยนะ
ใช่ใช่
พอมันเป็นอนาธิปไตยมันปกครองไม่ได้หลังจากนั้นจะฆ่ากันนะ
อืม
เพราะว่าต่างคนต่างคิดต่างคนต่างทำไม่มีกติกากลาง ว่าเราจะต้องปฏิบัติร่วมกันในฐานะที่เราอยู่กันเป็นชาติหรือการอยู่ร่วมกัน คือมันไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตยมันเรื่องเผด็จการ มันเรื่องความปกติของหลักการอยู่ร่วมกันในสังคมนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ถ้าคนที่สนับสนุนก็ไปทำด้วย นะครับหยกทำอะไรก็ทำตามเอาเสมอดิ นะครับไอ้นี่นั่งยุผ่านโซเชียลนั่งเคาะโอ้โห นะครับคือเฮงซวยที่สุด แล้วก็ลูกตัวเองก็ไม่ทำ
ใช่
ลูกตัวเองนี่เข้มข้น
อืม
ลูกตัวเองกลับบ้านตรงเวลาแต่ลูกคนอื่นนี่ยุส่ง
อืม
คือในสังคมมันเป็นแบบนี้นะ
เออ
แล้วพวกนี้ก็จะเก็บกดมันก็จะมาระบายกับมาสนับสนุนลูกคนอื่นเนี่ย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับใครอยากจะทัวร์ก็เชิญนะแต่ว่าผมเองไม่มีทางจะเห็นด้วย และที่สำคัญที่สุดนั้น เห็นว่าคนที่น่าสงสารที่สุดก็คือ
หยก
หยก เขาคือเหยื่อ และที่มากกว่า คือคนที่เป็นพ่อแม่